ภาพล่าสุด กรีนอัษฎาพร หลังโบกมือลาเมืองไทย ธันวาสุริยจักร มีเสียดาย กลายเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อ กรีนอัษฎาพร ประกาศเลิก ธันวาสุริยจักร โดยเธอนั้นได้ปัด ถึงจุดอิ่มตัวยันไม่เกี่ยวมือที่สามบอกยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ โดยกรีนอัษฎาพร นั้นก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกผ่านรายการดัง เผยสาเหตุเลิก เตรียมโบกมือลาเมืองไทยหลังประกาศยุติความสัมพันธ์ แปด ปี ธันวาสุริยจักร ก่อนเตรียมบินเกาหลีสาม เดือนเพื่อเรียนและหาประสบการณ์ไม่ได้ไปพักใจ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุด กรีนอัษฎาพร หลังโบกมือลาเมืองไทยงานนี้บอกเลยว่า ธันวา สุริยจักร มีเสียดาย ซึ่งงานนี้เธอก็ได้เผยภาพล่าสุดในลุคใหม่ที่สวยแซ่บกว่าเดิมมาก พร้อมแคปชั่นระบุข้อความว่าไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนอกจากสิทธิ์แลกซื้อตามนั้นค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชมอย่างมากมาย